สวัสดีครับคุณตำรวจ คุณตำรวจยิ้มซะน่ากลัวเลย
ว้าวอย่าเข้ามาคุยเงียบๆแบบนี้สิ หัวใจผมจะวายนะรู้ไหม งั้นคุณก็คือนักสืบที่คุณยามาดะซังพูดถึงสินะ
ก็ไม่เชิงเป็นนักสืบหรอก ส่วนใหญ่ฉันก็แค่ช่วยเหลือเด็กๆที่ถูกบูลลี่ในโรงเรียน หลังจากนั้นผู้คนก็เรียกฉันว่า
Bully Detective ยังไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวมึงแหละจะโดนถีบ อุ้ย ยังไงซะ มันยากนะที่จะเชื่อใจผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูจะอ่อนแอให้ทำการสอบสวนคดีนี้ แต่ว่ายามาดะซังบอกว่าคุณรู้เรื่องพวกนี้มากกว่าตำรวจซิ
แล้วคุณมีเบาะแสอะไรไหม
จากปากของเพื่อนเด็กๆที่หายไปบอกว่าเขาเห็นแชทของหนึ่งในเด็กหญิงที่หายตัวไป แล้วเด็กหญิงคนนั้นคือมิซุกิ งั้นเราไปบ้านของเธอก่อนเลยดีกว่า ถ้าคุณเต็มใจที่จะช่วยเรานั่นแหละคือทางออก
โอ้โห ตามเบาะแสไปมึงเดินทะลุประตูอีกแล้วนะ <laughs> ดูหน้า